วาดรูปนี้ถ้าคุณเครียดมากๆ คุณวาดมันไม่ได้ เครียดมากๆนะครับ คุณวาดไม่ได้ เพราะวาดรูปเนี่ยใช้สมาธิที่ลึกกว่า วาดรูปเนี่ยใช้สมาธิที่ คล้ายๆว่าจากความ ฟุ้งซ่านเล็กๆน้อยๆทำให้เป็นปกติ หรือความปกติทำให้จิตเกิดความตั้งมั่นได้ แต่วิ่งเนี่ยวิ่งก็ให้สมาธิในระดับที่ลึกได้ไม่เท่าไม่เท่าวาดรูป วาดรูปเนี่ยจิตคุณจะรู้สึกเป็นสมาธิมากกว่าวิ่ง แต่วาดรูปเนี่ยเวลาฟุ้งซ่านคุณจะวาดไม่ค่อยได้ แต่วิ่งนี่คือไล่ไล่ไล่ความฟุ้งซ่านได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นสวดมนต์เนี่ยครับสวดมนต์เนี่ย ถ้าจิตใจเขาเป็นปกตินะครับ เขาก็จะมีสมาธิมากขึ้น หรือว่าจิตใจฟุ้งซ่านเล็กๆน้อยๆมันก็ทำให้มีสมาธิมากขึ้น แต่ถ้าจิตใจเขาปั่นป่วนจริงๆเขาก็จะเริ่มสวดมนต์ไม่ได้ จะไปวิ่งเนี่ยจะง่ายกว่า เพราะฉะนั้นสมมุติว่าคนคนหนึ่งนะครับ วิ่งถ้าคนคนหนึ่งมีความทุกข์มากๆฟุ้งซ่านมาก เขาเริ่มจากวิ่ง วิ่งเสร็จอารมณ์เป็นปกติ และเขามาสวดมนต์ต่อ พอมาสวดมนต์เสร็จอารมณ์สงบในระดับหนึ่ง แล้วเขามาทำสมาธิ สมาธิเขาจะเข้าได้ แนวโน้มจะมากกว่า เพราะมันเหมือนกับการคัดกรอง อารมณ์มาเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นความฉลาดอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราสังเกตดูอารมณ์ของเราในในโมเมนต์นั้นๆ แล้วเราหาสมาธิหาตัวกรรมฐานเนี่ยที่มันเหมาะสม มันก็จะช่วยได้เยอะ แต่บางคนก็ ไม่จำเป็นต้องสวดมนต์ เพราะจิตเขามีความเป็นสมาธิสงบตามสมควรอยู่แล้ว แบบนี้ก็ทำสมาธิได้เลย